ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iphone XR นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอแท้นะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็เสียงภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ดูไปพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ เราจะใช้ปุ่มลอยบนหน้าจอนะคะ ทัช ไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ ตรงไหนทัชไม่ได้มันก็จะหลุดนะคะ อันนี้ทัชได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสัมผัสกันบ้างนะคะ อันนี้คือสัมผัสนะคะ ระบบสัมผัส นี่ด้านขวานะคะ สัมผัสด้านขวา แถวกลาง แล้วก็ด้านซ้าย สัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ตัวหนังสือด้านซ้ายสัมผัสได้ ตรงกลางสัมผัสได้ แล้วก็ด้านขวาสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่สีจอนะคะ นี่สีจอ นี่นะคะ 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 หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ